สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณยาย
น้ำปลาหวานมะม่วง
ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลทราย
น้ำตาล
ได้
แล้วก็กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
แล้วก็มี หอมแดงเอ้ย
ครับหอมแดงลูกหอมแดง
ไม่หอม
หอมแดงซอย
มีพริก
มีพริกมีกะปิมี
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็มีเกลือ
แล้วก็
โอ้ยน้องมีแมงมันนี่
เกลือ
มีลูกโดดด้วย
กะปิ <laughs> พริกป่น
อย่างแรกเรามาทำกันเลย
พี่เอ้ย พี่เปิ้ลคือพระเอกพระเอก
เรามาทำกันเล
พระเอกครับพระเอกคือ
ย มะม่วง
มะม่วงจากสวนคุณยา
เรามาทำกันเลย
ย โอเค ไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลย หอมเลยลูกหอมกะปิล่ะนี่อันนี้ก็มะม่วงจากสวนคุณยาย
อะไรก่อนยาย
ตอนนี้บ้านเรามีแต่ใส่น้ำตาลก่อน
เทไปเลยลูก เดี๋ยวน้องเปิ้ลเอาน้ำมาด้วยลูก
ไปเอาน้ำมา
ไม่ต้องเยอะนะลูกไม่ต้องเยอะ
ใส่ไปจอกนึง
จ๊อก
นิดอีกนิดนึงโอเค
จ๊อก
โอ้
เดี๋ยวหนูขอทำมั่ง
ได้น้องเปิ้ลเลย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวยายเป็นคน
เดี๋ยวยายเป็นคนบอก
เทส่วนผสม
วันนี้มันจะเป็นเชฟน้อยทำ
ขอทำบ้างวันนี้
วันนี้เชฟน้อยทำเลยลูก
เหมือนคาราเมลเลยอ่ะ
เชฟน้อยเอาโต๊ะไหม
เอาอะครับ
เนาะโต๊ะอยู่นั่นน่ะ
อ้าว
เอ๊
ต้องรีบๆหน่อย
ใกล้ๆหน่อย เอ๊
ระวังนะลูก แต่วันนี้ไม่มีปอกแปะหรอกลูก ให้น้ำตาลละลาย
หวานสมชื่อ หวานสมชื่อ
น้ำปลาหวานแต่ทำไมไม่มีน้ำปลา เพราะเราใส่กะปิแทนน้ำปลาเนาะแต่บางที่เขาก็จะใส่น้ำปลา
กะปิ เกลือ
เราใส่เกลือแทน
ใส่ข้าวคั่วด้วยไหม ครั้งหน้าเราจะมาทำสูตรข้าวคั่ว
นะ โอเค มันจะมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรข้าวคั่วซึ่งน้องเฟิร์นชอบใช่ไหม สูตรข้าวคั่วต้องใส่น้ำปลาร้าลูก บางคนก็อาจจะกินไม่ได้แต่เราชอบใช่ไหม ให้ละเอียดให้สั้นเลย วันนี้เรามาช้ากันหน่อยนะเพราะน้องเฟิร์นมัวแต่ทำอะไรนะ
เล่นน้ำอยู่
เฟิร์นมัวแต่เล่นน้ำอยู่ ให้ละเอียดเลยนะ
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเดือดแล้วมันก็จะละเอียดง่าย
น้ำตาลครึ่งกิโลเนาะ น้ำตาลครึ่งกิโลถุงละครึ่งกิโลใช่ไหมยาย
ใช่
โอ้ขนุนหนูงอมาก
นะ <laughs>
มันจะเป็นยังไงถ้างอเนี่ย
เราเอานั้นมาด้วยเลยไหมอะ
แม่มันงออ่ะ
เกลือ โอ้ระวังลูก
น้องขนุนงอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกนี่เอามาต้มเอง
หนูต้องคั่วไป
เอาเกลือใส่ ไม่อย่ามือจับลูกเดี๋ยวเอานี่เกลี่ยเกลี่ย
เพื่อจะให้มันละลายไปพร้อมกันเนาะ
มันละลายพร้อมๆกับน้ำตาลกับ
ได้
มันก็จะเค็มหวานเปรี้ยว
เค็มหวาน
มีเปรี้ยวไหม
ตัดเปรี้ยวของมะม่วงไง
อันนี้ก้อนใหญ่สุดเลย
กว่าจะละลายทำยากนิดหน่อย ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาไหมน้องเพล
หอม
นะคะ
หั่นได้แล้ว
ได้ได้โอเคแต่ระวังนะกระทะกระโดดอย่างนี้
กำลังจะเริ่มเดือดแล้ว
เดี๋ยวให้ไหม้เลยเดี๋ยวกะปิเลยไหม จะได้ละลาย กินกับพริกเนาะ อันนี้ยายทำให้ลูกเดี๋ยว
อยากเขี่ยเอง
บึ้ม
แล้วก็ใส่พริก
พริกป่นลงไป
เพื่อความสดชาติโอเค
อื ม
เอาเลยลูก ทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน
หั่นกะปิก่อน
เดี๋ยว
ว้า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  ดูมีความเป็น
อ๋อ
น้ำปลาหวานหรือยัง
ยังเลยใกล้แล้วเอาหนูเอากะปิให้ละลายลูก
ทำยังไง
หั่น
เขี่ยตรงกะปิครับ
เออ หั่นเป็นชิ้นๆอ่ะ
นั่นแหละ
หอมแล้วลูก
นั่นแหละแล้วก็เขี่ยไปเขี่ยมาที่คนไปคนมาเดี๋ยวก็ด้านมันก็ละลาย
ตอนนี้น้ำปลาละลายหมดแล้วเกลือก็ละลายแล้ว
ยื ครับอันนี้ก็กะปิจะละลายด้วยแล้ว
มีความเป็นน้ำปลาหวานมากขึ้น
โอ้ยหอม หอมน่ากินมะม่วง
เห็นไหม หอมน่ากินไหมยาย อือฮึ คนไปเรื่อยๆกับทุกอย่างละลาย
มา
อืม
ยังเหลืออีกอันนี้
เหลือน้อนเหลือน้อนกะปิอันเดียวเหรอ หมดยัง
ไหนดูสิ ยังมีอยู่
อือฮึ ระวังนะลูกถ้าน้ำมันนี้ไปใส่ขาเจ้าของแล้วมันจะ ร้อนนะลูก อือฮึ โอเคยาย เอา ทุกอย่างผสมกันเลย
พริกอู
โอ้อันนี้ก็เป็นลูกโดดเพิ่มสีสันนะลูก เอาอันนี้เพื่ออะไรนะทำให้มันมี
กุ้งกุ้งกุ้ง
แบบยังไงอะ
มีเนื้อ
ไม่หลงเหลงเนาะ
ใช่
อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้เดี๋ยวให้ลูกคนอันนี้ก่อน โอ้
ยังมีความเป็นน้ำปลาหวานยัง
ใช่หนืดเนี่ยลูก ถ้ามันหนืดแล้วแสดงว่ามีความเป็นน้ำปลาหวาน
ยังไม่เดือดเท่าไหร่อีกหน่อย
อืม
ปวดแล้ว
มากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย คุณจะให้ได้นะ
เก่งฮะ
ทำเองได้เลยก็เดี๋ยววันหลังเราทำน้ำปลาหวานขายไหม สูตรคุณยายสูตรคุณแม่
<laughs> ชุดละ20มะม่วง 2 ลูกน้ำปลาหวานหน่อย
โอเคไหม มะม่วงฟรีโอเคไหม
เอา30ก็ได้
อ๋
เหนือเออ
35
อ
หนืดแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวข้างๆมันจะไหม้แล้วลูกเดี๋ยว
ใช่เหรอ
โอเค
ข้างๆมันจะนั่นเอาไว้ยังไง
โอ้โอ้โอ้
ยายใส่หอมแล้วก็ปิดไฟได้เลย หอมจะได้ไม่สลบ
ปิดไฟแล้ว
ไปเป็นคนต่อไป
อืม มีความเป็นน้ำปลาหวานเรียบร้อย
อืม
โอ้แดงๆมันต้องแดงๆน้ำปลาหวานอ่ะ
พอเย็นแล้วมันก็จะหนืดขึ้นมากขึ้น
หนืดขึ้นหมดเลย เราปล่อยมันเย็นๆมันจะหนืด ถ้าเรากินตอนนี้นะพี่ปืน จะดาดปากแล้ว <laughs> เพราะมันร้อน อย่างนี้เหนียวขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวให้มันเย็นแล้วมันฟองมันจะหาย
คนให้ฟอง ฟองมันหายไป
เขาคั่วมาไหม
ยังนะ ตอนนี้ไม่มีข้าวคั่วลูกแต่ว่าเราไม่ทำสูตรข้าวคั่ว
อ๋อ ต้องพลิกหน่อย
ให้ฟองมันหายไปเนาะ
หยุดแล้วเดี๋ยวหายแล้ว สวยขึ้นแล้วสวยขึ้นมากแล้ว เอาตักอวดดิตักอวดดิ
ตักขวด ว้าว
โอ้
อู้เริ่มแล้ว
เริ่มเดือดแล้ว
เราก็จะทำเกลี่ยให้มันฟองน้อยลง
ใช่เกลี่ยให้ฟองน้อยลงลูกจะได้เห็น น้ำปลาหวานหน้าตาน้ำปลาหวานของเรา ใครชอบหอมเยอะก็ใส่หอมเยอะได้เลยนะ
โอเค เหลือนิดนึง
หมดแล้วฟองหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม ลองดู อืม
แล้วถือฟองนิดนึง โอเค เรามาดูกันว่าจะเหนียวไหมเหนียวไหม
เดี๋ยวพอเย็นแล้วก็จะเหนียว
โอเคเนาะเดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวต้องรอให้มันเย็นก่อนจ้ะ
ให้ยายคน
ไอ้
สวยๆเดี๋ยวเราให้มันเย็นแล้วเราค่อยมากินกันเนาะ พี่ไปเอาเกมมาเล่นกับยายไป
โอ้ อื้อหือ อืมโอ้โห
อืม
คนนี้เริ่มจะเหมือน จะเหนียวแล้ว
ครับผม
โอเคเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนเนาะ ระหว่างนี้เราชมต้นไม้ของเราดีกว่า ต้นไม้ที่คุณแม่ประทับใจมากใครห้ามมารักของเรานะปืน
อืม
โอเค เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนหน่อย
มาเริ่มกันเลย
ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่ปื้ม
เสร็จแล้วครับหิวเลย
อะไรนะเขาเรียกว่าอุ้ยยุงมา
<laughs> ยุงจะมากินน้ำปลาหวานสะเดา
น้ำปลาหวานมะม่วงอันนี้คือน้ำม่วงอันนี้ที่น้องปืนกำลังชิมอยู่นี่น้ำมะม่วงอะไรนะเขียวเสวยลูก
เอา
ส่วนมะม่วงเหลืองๆนี่ก็คือมะม่วง
แก้วขมิ้นจ้ะ
แก้วขมิ้น
นี่เขียวเสวยอยู่นี่จ้ะ
เดี๋ยวลองชิมสิ
อืม เอา
ยั่วยั่วท่านผู้ชมนะพี่ปืนนะวันเนี้ย ปืนเต็มเลยลูก
นี่ทำงี้
เอาทีละน้อยลูกเดี๋ยวเพื่อน
มันวางโชว์ไว้เฉย
เออวางโชว์
อื้อหือ
วันนี้เรามาคาบนิดอุ้ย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 กล่องหลวง แสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มาแล้วบอม
แม่นกเข้ามาแล้วหน้าอย่างของเรา เป็นไง น้ำลายไหลสิครับท่านผู้ชม
หวานหวานมะม่วงหวานหวานน้ำปลาหวาน แล้วก็เผ็ดเผ็ด หอมหอมกุ้ง ใช่ไหม
ตอนนี้แม่กำลังหิว
แม่กำลังคืบคลานไป
เอาสิ
นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชิมนะ
เขาทำแม่หลังกล้อง
อร่อยอะ ร้อนๆเนาะกำลังร้อนๆอะ
อืม ย่อยน้ำลายท่านผู้ชมตอนค่ำๆเนาะ น้องปืนเนาะเพราะเรากลับมาจากโรงเรียนเนาะ กว่าน้องปืนจะเสร็จธุระ เราก็เลยอัดคลิปค่ำไปหน่อย
เดี๋ยว
อืม
ยุงก็จะมาร่วมมือด้วย อร่อย
เปรี้ยวไหมลูก
เปรี้ยวหน่อยๆ
ลองนี้ดูบ้าง
แกะเสวยครับแกะเสวยแกะแหละ
แบบดิบ
ครับ กรอบๆเลย กรอบมากแต่เขียวเสวยลูกใหญ่มากเนาะ
มันก็ดิบเหมือนกันเนี่ยลูกแต่อันนั้นมันสีเขียวอันนี้มันสีเหลือง
น้องปืนนั้นๆครับ เดี๋ยวระวังตักระวังลูกโดดด้วยนะครับ เพราะมีพริกลูกโดดอยู่
มีลูกโดด
<laughs>
สำหรับคนที่ชอบ ลูกโดดมันก็จะอร่อยมาก กะว่าจะหมดถ้วยนี้ไหม เน้นเน้นเต็มเต็ม
ยายชอบหอมกับกุ้ง
กุ้งมันทำให้มีเนื้อขึ้นมาเนาะเราจะใส่
ใช่
กุ้งตัวใหญ่ๆก็ได้แต่เราก็ต้องตำเอาหน่อยๆหรือไม่ต้องเอากุ้งไปต้มก่อนเพราะมันจะได้ไม่แข็ง
อืม กินแบบหยุดไม่ได้อ่ะ
อืม
นี่ไง
ต้องมีเนื้ออย่างลูก
ได้เนื้อมาแล้ว
ต้องตักให้มีเนื้อด้วย
แต่เนื้อมันจะมีลูกโดดมานะ
นั่นแหละสิ่งที่หนูกลัว
อืม
อืม
พอแล้ว เอาไว้กินพวกนี้
อืม กินก่อน
<laughs> อืม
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 โอ้
อืม
สังเกตไหมครับว่ามันจะเหนียวขึ้น
ใช่ลูก
อันนี้มันยังไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหายเย็นเท่าไหร่ไง เดี๋ยวก็จะค่อยๆเหนียวขึ้นอีก
น้องเปิดชอบมะม่วงอะไรมากที่สุดอ่ะ
ชอบแบบนี้
อืมมันจะเปรี้ยวหน่อยหรือยังไง
ชอบเขียวเสวย
อืม
ชอบเท่ากันหมดเลย
อืมชอบเท่ากันหมดเลย
ตอนนี้ยายเลยแล้ว
<laughs>
อืม
อย่าอิ่มมากเลยลูก
เดี๋ยวจะกองกินเนาะ
อืมแล้วก็มากินได้
เดี๋ยวตะกล้องมั่งพ่อหนูมั่งให้กินกันอีก
พรุ่งนี้น้องเบิร์นจะไปเล่นอะไรนะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่โรงเรียนเหรอ ต้องเอาชุดไปเปลี่ยนไหมครับลูก มันต้องเปลี่ยนเหรอ
เขาไม่ได้น้ำ
อ๋อเขาไม่ให้เล่นน้ำ อ๋อเขาเป็นกิจกรรม อืม
อืม อืมอืม อืม อืม อร่อยมาก อืม
อืม โอเคไหม
โอเค
โอเคแล้วเหรอโอเคอ่ะลองกินแก้ว เผ็ดเหมือนกันเหรอลูก สำหรับเด็กก็จะเผ็ดนี้แล้วแต่มันหวานมากกว่าเนาะ
หิวน้ำ
อือฮึ โอ้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไปสำหรับเมนู
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เทศกาลกินน้ำปลาหวาน
มะม่วงเยอะมาก
มะม่วงน้ำปลาหวาน
นี่ไงนี่ไง
อือหื
อื้อหื
อเน้นเน้น
อ อื้อหื
เทศกาลนี้คือเทศกาลกินน้ำปลาหวาน
อกินมะม่วงบ้านเรา
ขีดแล้วนะอ้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Gun Channel นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับส่งไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับยายบ๊ายบายด้วยครับบายมากันค่ำเลยครับโอเค
เออ
ยาม
คำปิดท้ายเหรอ
ปิดท้ายนิดนึงก็ได้
ปิดท้ายนิดนึงปิดท้ายนิดนึง มันหยุดไม่อยู่ มันหยุดไม่ได้เนาะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย